สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องพรทิพย์บอนสีกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ อี พี นี้ก็จะมีไม้มาแบ่งปันนะคะ อี พี นี้ก็จะมีเป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะห้าสิบทุกกระถางเลยนะคะ ค่ะก็จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาท มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นมาบอกเบอร์โทรก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า หก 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 ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด นะคะ เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะห้าสิบทุกกระถางเลยนะคะหนูจะมาบอกชื่อนะคะ อันนี้มนนาคราชนะคะ มนนาคราชกระถางละห้าสิบบาท มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางมณีวาสนานะคะ นางมณีวาสนาอยู่ใน ส่วนมากไม้จะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วนะคะ นางมณีวาสนาค่ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นดาราจักรพรรดินะคะ ดาราจักรพรรดิก็กระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นสายพระเนตรนะคะ สายพระเนตรก็กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นมังกรสิบทิศนะคะ มังกรสิบทิศเป็นฟอร์มกออย่างนี้เลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ให้กระถางละห้าสิบบาทเลยนะคะ โปรเคลียร์ตู้ไปเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นตีใหญ่นะคะ ตีใหญ่มีทั้งหมดสามกระถางนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยกระถางละห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ใหญ่เบิ่มๆไปเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นจังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาสก็กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นต้นนี้จะเป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์สวยๆอย่างนี้เลยค่ะห้าสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสามกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นบังเกิดเกล้านะคะ บังเกิดเกล้ากระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นนางเทพอัปสรนะคะ นางเทพอัปสรกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นยักษ์ ต้นนี้จะเป็นยักษ์ ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นเป็นฟอร์มกออย่างนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ กระถางละห้าสิบบาท ต่อมาต้นนี้จะเป็น เมืองพาสารนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ เจ้าเวียงพิง กระถางละห้าสิบบาทนะคะ กุมภกันรับห่อค่ะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นพญานครศรีนะคะ พญานครศรีกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นหนุมาน อมพับพานะคะ กระถางละห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นพระรามนะคะ พระราม พระรามกระถางละห้าสิบบาทค่ะ พระรามมีสองกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางกากนาสูรนะคะ นางกากนาสูรมีทั้งหมดสามกระถางนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็น จอมพลนะคะ จอมพลกระถางละห้าสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นหนุมานปราบไตรจักรนะคะหนุมานปราบไตรจักรกระถางละห้าสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางลากสดกับพญาหงส์นะคะ กระถางละห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นสีปาดนะคะ สีปาดกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นนางสวาหะนะคะ นางสวาหะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ม่านนางพิมพ์กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเท้าสหเดชะนะคะ ใบจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ น้ำตาทศกัณฐ์แผงนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ นาคราชกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นอสงไขยนะคะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ไซส์โตนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ นาลีบูรพากระถางนี้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ กระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดสกิดด่างมาแบบนี้นะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ร่ำรวยค่ะ กระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐมีทั้งหมดสองกระถางนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ หนุมานตัวเก้ากระถางละห้าสิบบาทนะคะ มีจำนวนอยู่นะคะ ต้นนี้จะเป็น หนู นาคินเทวราชนะคะ นาคินเทวราชกระถางละห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็น ชินนบัญชรนะคะ ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ยักษ์ชิวหากระถางละห้าสิบบาทนะคะ อินทรชิตหน้าทองต้นนี้ก็ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ให้ห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นเพชรเมืองนนท์นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ เพชรเมืองนนท์กระถางละห้าสิบบาทนะคะ เทวาสุวรรณนะคะ ยุบไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเก้าทับนะคะเก้าทับกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้หนูลืมชื่อนะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาจะเป็นพระแสงดาบคาบค่ายนะคะ พระแสงดาบคาบค่ายในกระถางมีสองต้นนะคะ ให้ไปห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นวังสำราญด่างสวยๆเลยนะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาท วิมานดินห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นมนมายานะคะ เอาไปห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดหน้าม่วงแต่เขาแผงเป็นใบเขียวนะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทค่ะ บัวกันหานะคะ ด่างสวยๆอย่างนี้เลย ให้ไปกระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นเพชรติวานนท์นะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นยักษ์รณพักษ์นะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ นางไหมค่ะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ซูมาอี้ซูมาอี้กระถางละห้าสิบบาทค่ะ สอนรักสอนรักกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นหางหงโบราณนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ดาบพระนเรศวรนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ไก่เศรษฐีค่ะ ไก่เศรษฐีกระถางละห้าสิบบาท สีกาญจนากระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเยี่ยมตะวันนะคะ เยี่ยมตะวันห้าสิบบาท แก้วกัลยาค่ะห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นปลาบูนะคะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นนพเก้าตัวแผงนะคะ นพเก้าตัวแผงกระถางละห้าสิบบาท เท้าลัสเตียนค่ะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะ เอาไปห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็น น่าจะเป็นอาจารย์เมืองนะคะ ต้นนี้เอาไปห้าสิบบาทนะคะ มณีรัศมีนะคะ มณีรัศมีให้ไปห้าสิบบาทค่ะ เวทมรกตนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็น หนูลืมชื่ออีกแล้วนะคะ ต้นนี้ <laughs> ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ เท้าฮีรันพันศูนย์นะคะ ให้ไปห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นไก่จินดามณีค่ะ ขอบใบจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ ลูกค้ารับไปตัดได้เลยนะคะห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ด่างสวยเลยนะคะ ต้นนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ